สวัสดีครับ วันนี้ทดสอบงานก่อนส่งนะครับ เดี๋ยวเราลอง test งานก่อนส่งนะครับเหล็กแหนบใบยาว 12 นิ้วมีดแคมป์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราทดสอบก่อนส่ง เดี๋ยววันนี้ลองทดสอบกับไม้ไผ่ดูนะ เป็นไผ่สด เดี๋ยวมา test การรักษาคมดูนะว่าเหมาะสมกับการใช้งานหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาดูนะ เป็นไม้ไผ่นะลำโตๆแบบนี้นะแถวบ้านผมก็มีเยอะอยู่ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าเอาไปใช้งานได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลอง test กับ ตาดูก่อนเลยนะ ตาไม้ ขอเป็นไม้สดนะ เพราะว่าเป็นไม้มีดใช้งานแบบนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตเป็นไม้สด ตาแบบนี้นะ เดี๋ยวลองดูนะ เคย test ฟันดูนะ นี่ครับ ก็จะเป็นไม้สีประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูตาล่างดู โอเคครับมาเดี๋ยวลองฟันข้อดูนะ ฟันข้อ ก็เป็นมีดเปิดทางนะ คมบางหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวลองตานี้ดูนะ ฟันลงแบบนี้นะ นี่ครับ ก็เป็นไม้สดหน่อย เดี๋ยวเราลองตาบนดูนะ โอเคครับ เดี๋ยวลองอีกทีสองที ฟันข้อดูนะ เอาละพอละเดี๋ยวเราลงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวลองมาเทสดูว่า จะยังรักษาคมอยู่ดีหรือเปล่านะ หลังจากฟันงานหนักๆดูนะ โอเคครับคมยังดีอยู่นะ นี่ครับ ไม่มีนั่นนะ ไม่มีดุ้มไม่มีอะไรนะ ก็โอเคครับ ไว้เท่านี้ครับ ขอทดสอบเท่านี้ครับ